ชาวบ้านแห่เขย่าเซียมซีขอโชคแม่ตะเคียนพันปี ได้สองตัวหล่นมา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะ แห่ไปขอโชค ขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนพันปี เจ้าแม่ทองทิพย์นะคะ ที่วัดภูตะเภาทองนะคะ ได้เลขเด็ดสมใจนะคะ ที่วัดภูตะเภาทองอำเภอกุดหมากไฟจังหวัด อุดรธานีนะคะ มีนักท่องเที่ยวบรรดาคอหวยนะคะ ทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ ขอความรักหน้าที่การงานจากหินตะเภาทองนะคะ ปู่หินหยกนะคะ เจ้าปู่มุจรินทร์นาคราช แล้วก็ต่อตะเคียนพันปี เจ้าแม่ทองทิพย์นะคะ เป็นตอตะเคียนขนาดใหญ่นะคะ โดยมีคณะกรรมการวัดภูตะเภาทองได้ตั้งจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ หากใครไม่ปฏิบัติตามทางวัดจะไม่เข้ากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ นี่เลยนะคะ นักท่องเที่ยวบรรดาคอหวยก็จะมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแบบนี้นะคะ บางคนก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่หินหยกนะคะ แล้วก็เจ้าปู่มุจรินทร์นาคราชนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่เลยนะคะ คนมาขอโชคครั้งนี้ มามาเป็นครอบครัวนะคะ โดยครอบครัวแรกนะคะ ตั้งใจจะมาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์นะคะ เริ่มจากการจุดธูปจำนวนเก้าดอกนะคะ อธิษฐานขอโชค แล้วก็เขย่าเซียมซีนะคะ ครั้งแรกได้เลขสองศูนย์นะคะ ครั้งที่สองเขย่าครั้งที่สองได้เลขสองห้านะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ครอบครัวอีกกลุ่มหนึ่งเขย่าเซียมซีครั้งแรกได้สองศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ ชาวบ้านนี่ฮือฮาเลยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมานะคะ แต่ว่าเขย่าเซียมซีได้เลขตัวเดียวกันนะคะ ได้ตัวเลขตรงกันนะคะ เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์จะให้โชคตามหมายเลขเซียมซีที่เขย่าได้อย่างแน่นอนนะคะ ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นนะคะ ซึ่งทั้งสองครอบครัวเขาบอกว่าถ้าเขาเฮงในงวดนี้นะคะ ถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ จะเดินทางกลับมาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถให้กับทางวัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีความเชื่อความศรัทธานะคะ นี่เลยนะคะเขย่าติ้วหรือไม้เซียมซีได้เลขสองศูนย์ตรงกันนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะวัดแห่งนี้สวยงามนะคะ ถ้าท่านไหนเคยไปนะคะ เป็นวัดที่สวยงามนะคะ มีพญานาคนะคะ สวยงาม ก็คือปู่มุจรินทร์นาคราชนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตะเคียนต่อตะเคียนพันปีให้ขอโชคขอลาภมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปก็ไปได้นะคะ วัดภูตะเภาทองนะคะ อยู่ที่ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ สวัสดีค่ะ